ตุ้มแล้วจังงูนู่นนะจ้ะ
หมดนี้ต้นหวากี่บาท หมดนี้เลยนะของหวานของข้าวน้ำหมูกระทะคิดว่ายำส้มตำมีครบหมด
หมดนี้เหรอ เอาแบบนี้ดีว่าค่ะฉันไม่ทายฉันให้แฟนครับฉันทายใครทายถูกกว่าตั้งหมดนี้แหละค่ะบนโต๊ะนี้กี่บาทนะเดี๋ยวฉันจะซุ่มมาหนึ่งคนให้ทานฟรีค่ะน้องเบนเพียงแค่แฟนคลับของฉันนะคะกด save กดไลค์กดแชร์แล้วไปกดถูกใจเพจเดอะเบสหม่าล่า แล้วแคปหน้าจอมาโบกเลยในแฟนเพจของเฮียนวด
ตอบใต้คลิปเลย
ตอบใต้คลิปฉันเลยนะว่าเซ็ตทั้งหมดนี้กี่บาทเดี๋ยวฉันจะเลือกมาหนึ่งคนค่ะง่ายๆพี่น้องทั้งหมดนี้ไม่ถึงหนึ่งใบเท่าเริ่มต้นกันเลยชุดหมูกระทะได้แน่นอนถ้าว่ามากินที่เดอะเบสหม่าล่าชุดยายหนวดอย่างนี้นะคะกินแบบอิ่มๆไปเลยเฮ้หมูนะเรามีเป็นหมูซ้ำชั้นหลากหลายแบบให้มาในหนึ่งเซตแล้วกินกับน้ำจิ้มหม่าล่าและน้ำจิ้มสุกี้ของทางร้านโอ้ยพี่น้องมันร้อยมันฟินกินวันเย็นๆหัวคำๆต่อกันด้วยหมูชุบแป้งทอดเป็นหมูซ้ำชั้นอย่างดีกินกับซอสพริกพี่น้อง ไอ้มันเข้ากันดังครกเพิ่มความฟินกันกับตำล่วงประบางโรยกากหมูให้กันกากหมูกรอบเอาน้ำส้มตำราดบนพี่น้องนะกับเทโลโก้บางๆฮ่าได้แรงออกเชฟอีหลีเดอร์น้ำตำเขาบอกเลยปลาราเนี่ยเชฟนะคงเดอะเบสหม่าล่าไม่ให้ตกอยู่แล้วเรื่องรสชาติยำวุ้นเส้นพี่น้องเนี่ยสำหรับปาร์ตี้เตะๆเพราะว่าหนังกันนานหนังหมูหนังกุยหนังผุดเส้นวุ้นเส้นไม่พองเขาทำดีเขามีชุดเด็ดเดอะเบสหม่าล่านะต้องสั่งให้ได้เมนูนี้แล้วก็มีกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วหอยนางรมนี่ชัดว่าช็อตดิงๆถึงไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเป็นยำหอยนางรมที่จริงใจใส่โดยเครื่องเคียงครบรสโรยหัวหอมข้างบนเจยน้ำขึ้นมาจากนิดโอ้ยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนิ่มอ้ายเด้งดึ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 ง มาต่อกันที่หม่าล่าเพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องหม่าล่าต้อง The Best หม่าล่าเมืองคอนต้นเล่แต่ชุดนี้ชุดใหญ่นวดได้หม่าล่าไล่ไม้กันนะคะไม้ละ10 บาทสั่งหนอกระได้ค่ะหม่าล่าของเราทานร่อยจริงๆแล้ววุดน้ำต้มยำให้มันชื่นใจพี่น้องร้อนๆกุ้งตัวใหญ่ๆโอ้ยคว้าเติบเติบพี่น้องกาว่าควินกินร้อยหมูมะนาวหมูมะนาวนี่มันสดไม่หนุ่มเด้งแล้วน้ำยำของเขานี่จี๊ดจ๊าดซีดชาดมากมายอ้ายว่ากินแล้วนี่นะท่านจะได้นึกถึงความเชฟความร้อยความชีดชาดตามด้วยข้าวผัดข้าวผัดเม็ดรวนซุยไม่เหนียวไม่เปียกพี่น้องนะแล้วให้กับเน้นๆเน้นๆที่นี่นี่ค่ายไม่แพงเลยนะแล้วในเซตนี้ยังได้ข้าวต้มพร้อมกับหนึ่งอย่างกันพี่น้องไอ้ร้อยปนนี้หลกใกล้ทุกจานและยังสั่งกับนอกได้แล้วชุดละ29 บาทเป็นกับพวกยำพวกเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นยำไข่แดงยำหอยแครงยำหอยนางรมเตินสั่งนอกได้เลย ในเซตนี้ยังมีเค้ก DIY เติ้นแลตาว่ามันคุ้มขนาดไหนแล้วที่เติ้นมากินเดอะเบสต์หม่าล่าเมืองคอน ถนนพัฒนาการคูขวาง เติ้นแลตา พาลูกพาหลานมานั่งทำเค้กกินได้กันนะ แล้วเค้กนี้ไม่ใช่ราคาน้อยๆ แต่ที่นี่ให้อยู่ในเซตนี้กันค่ะ บอกเลยไม่ถึงใบพัน เอาอยู่บายบายเลย <laughs> ตามต่อกันด้วยน้ำเครื่องดื่มแบบหลอนใหญ่ๆ แบบนี้ ให้ท่านได้ปาร์ตี้หวานเย็นๆ หัวค่ำๆ กันหนุกหนานที่นี่ค่ะ เดอะเบสต์หม่าล่า ติดถนนพัฒนาการคูขวาง ตรงข้ามอู่รัชดาการาจ พี่น้องคะ มาที่นี่เติ้นจะได้รับความฟินความหรอย แล้วเซตนี้ไม่มีหมดเขตง่ายๆ เพราะว่าน้องเบนเดอะเบสต์หม่าล่าเขาจัดเต็มให้เติ้นแน่นอนพี่น้อง
ยายแหละเดี๋ยวนะ ถ้าเหมือนว่าเขามาแบบไม่ได้มาเล่นเกม แต่เขาอยากอีมากินแบบยายหนวดพันเนี้ย เขาต้องมาบอกว่าเซตยายหนวดเลยนะ
มาบอกเลยอยากกินเซตยายหนวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม่าล่า หอยนางรม ยำวุ้นเส้น ยำอะไรนะนี่ อนุ
หมูมะนาว
หมูมะนาว ข้าวผัด ต้มยำกุ้ง
ข้าวต้มกุ้ย
ข้าวต้มกุ้ย
ข้าวผัด
ข้าวผัด ตำหลวงพระบาง หมูทอด แล้วก็ชุดจิ้มจุ่ม
ใช่
แล้วยังมีนี่ค่ะนี่
เค้กสำหรับเซตครอบครัว นี่เค้กไว้ทำเองให้เด็กมาแบบอารมณ์แบบครอบครัว แล้วก็อร่อยนะ ยายหนวดข้างในเป็นซอสไส้สตรอเบอรี่ค่ะ
เราสามารถแต่งหน้าเค้กได้เอง ใช่ เดอะเบสต์หม่าล่า จงเจริญ
เช็ค